ร้องทุกข์ครับคุณผู้ชมครับเอาเรากลับมาวันนี้นะฮะเรามาว่ากันด้วยเรื่องที่มันไม่ make sense เอาซะเลยคุณไปดูเลยก็แล้วกันครับหน่วยงานไหนก็ตามที่รับหน้าที่รับผิดชอบทำถนนสุขสวัสดิ์39ที่พระประแดงสมุทรปราการชาวบ้านฝากถามมาว่าถนนจะเสร็จปีไหนชาติไหนแล้วก็หยุดทำนี่หยุดทำเพราะโควิดหรือไม่หรือว่าสาเหตุอื่นๆแล้วทำไมช่วงที่ซ่อมอยู่ถึงไม่หากรวยหาไฟมาตั้งตอนกลางคืนและมากไปกว่านั้นคุณไปดูครับที่เจ็บที่สุดฮะ เป็นถนนที่มีฝาท่อระบายน้ำอยู่เหนือกว่าระดับถนนต่อข้อถามที่แว่ต่อคำถามที่ว่าเมื่อฝนตกลงมาแล้วน้ำมันจะไหลไปไหน น้ำมันไหลจากที่บนลงล่างไม่ได้ไหลจากล่างขึ้นบนดังนั้น กว่าน้ำจะไหลลงท่อต้องรอให้น้ำท่วมก่อน เจริญ แก้ไขหน่อยเถอะครับหน่วยงานไหนก็ตามที่รับหน้าที่ดูแลรับผิดชอบการแก้ไขตรงนี้ เทศบาลเมืองนครพระประแดง ทบทวนสร้างใหม่ดีที่สุดฮะอย่าลืมครับว่าถ้าท่านมีทุกข์ส่งทุกข์ของท่านมาที่นี่เพราะทุกข์ของท่านคือทุกข์ของเราและนี่คือเที่ยงร้องทุกข์ครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ